แต่โฟนี่มีทุกปีนะมีทุกปีมีงานกินเลี้ยงมีงานให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์บอกเลยว่าควรไปเป็น partner Flowaccount ควรไป นะคะวันนี้ใครมาอาจารย์แนะนำเลยไปเลยนะคะเพราะว่านอกจากเราจะไปเจอแก๊งๆนักบัญชีแล้วนะคะมันก็จะเป็น connection กันแล้วเขาเขาจะจัดงานกินเลี้ยงอบรมสัมมนาโอ้เยอะแยะเลยกิจกรรมเขา
ล่าสุดที่โฟยเขานะเอาไวน์มาเปิดเต็มหน้า งานเลยนะผมกินจนแบบ
อ้วกแตก
หัว <laughs> กินกับคุณเนี้ยคุณคุณนิวฮะที่จบมเกษตรรู้จักไหมฮะคุณนิว เออนิว
เป็นวิทยากรเหมือนกัน
เป็นสำนักงานบัญชีใหญ่ๆอยู่นะที่รับเฉพาะอินเตอร์คุณนิวเนี่ยเจอกันในงานก็วันนั้นเขาก็เอาไวน์มาชงให้ผมหน้าโฟยเขาโอ้โหกินจนแบบไปไม่ไหวแล้วเขาไปเที่ยวต่อทองหล่อผมไม่ได้ไปคืออะไรลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยากไปเจอสังคมอะไรแบบนี้คุณไปกับโฟยเขาเขามีงานปีหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าสองครั้งอ่ะคุณจะได้เจอเพื่อนร่วมอาชีพหรืออาจจะมีเครือข่ายต่อไปนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพูดในตอนต่อไปว่าการสร้างเครือข่ายเป็นยังไงบ้างแต่การมาเป็นตัวแทนโฟก็เป็นการสร้างเครือข่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใหญ่